สวัสดีจ้า สวัสดีปีใหม่ชาวราศีมังกร ลัคนามังกร เปิดให้เป็นราศีแรกดวงรายเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้มีแต่สิ่งที่ดีมีแต่ความสิริมงคลนะคะ แล้วไพ่ก็เหมือนจะรู้เห็นเป็นใจกับชาวราศีมังกรเริ่มต้นศักราชใหม่ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ความหมายไพ่ส่วนใหญ่โดยรวมถือว่าดีสุ่มแล้วหยิบแล้วนี่คือดวงของคุณชอบกดแชร์กดติดตาม ใครคอมเมนต์หนึ่งศูนย์สามสุขสำเร็จสมหวังทุกๆคนค่ะหนึ่งศูนย์สามโดดเด่นฟ้าหลังฝนทำไมถึงบอกว่าฟ้าหลังฝนก็นี่ไง สัญลักษณ์ของไพ่สิบถ้วย ความหมายของรุ้งกินน้ำถ้วยสิบใบเรียงกันพ่อแม่ลูกครอบครัว ความสุขความอบอุ่นความสมหวัง การงานมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะสิบถ้วยเนี่ยผ่านพ้นวิกฤตมรสุมต่างๆธุรกิจกิจการจะฟื้นคืนมาสามถ้วยงานมงคลข่าวดีการเฉลิมฉลองการเริ่มต้นใหม่ชัยชนะ โปรเจกต์ ปิดจ็อบสำเร็จ คนร่วมมือคนช่วยคิดคนช่วยตัดสินใจคนช่วยทำให้สิ่งที่หวังตั้งใจไว้สำเร็จเพราะฉะนั้นสามถ้วยเป็นเรื่องของการเฉลิมฉลองงานมงคลงานรื่นเริงชัยชนะสำเร็จเด็กถือไม้เท้าการเริ่มต้นใหม่การเดินทางครั้งใหม่ทางสายใหม่อาชีพใหม่ความสนใจใหม่ๆเปิดร้านใหม่ทำธุรกิจเล็กๆการเรียนต่อการศึกษาต่อหรือแม้แต่การเปลี่ยนสายงานจากที่เคยทำมา มองว่ามีโอกาสที่น่าตื่นเต้น ไพ่เด็กถือไม้เท้าเนี่ย มันเป็นความน่าตื่นเต้นของนักผจญภัยแต่เรารู้สึกว่าเราชอบเรารู้สึกตื่นเต้นกับมันเราสนุกกับมันเพราะฉะนั้นใครที่ผ่านพ้นเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาได้แล้วเริ่มต้นใหม่ปีใหม่นี้มีแต่ความร่ำรวยและความสุขสัญลักษณ์ของไพ่สิบถ้วยเนี่ยในความหมายของการเงินเนี่ยหมายถึงหมดหนี้ก็ได้ปลดหนี้บ้านปลดหนี้รถปลดหนี้ครอบครัวสัญลักษณ์ของไพ่ของชาวราศีมังกรเนี่ยมันเด่นในเรื่องของครอบครัวนะ รายจ่ายต่างๆจะหมดไปกับบ้านจะหมดไปกับครอบครัวแต่ก็มีเรื่องของการช่วยกันอะไรบางอย่างหรือทำธุรกิจร่วมกันในครัวเรือนรายได้ทรัพย์สินส่วนแบ่งทรัพย์สมบัติหรือการเคลียร์หนี้เคลียร์สินของครอบครัวดังนั้นความหมายในเรื่องของการเงินดีก่อเกิดรายได้ใหม่ก่อเกิดอาชีพใหม่บางครั้งหมายถึงมี connection มีเพื่อนฝูงชวนร่วมหุ้นชวนลงทุน ทำได้นะ ให้ถือคติคนเดียวหัวหาย สองคนเพื่อนตาย สามคนไปสบาย ช่วยกัน มันจะแบ่งเบา แล้วทุกอย่างจะดีขึ้น งดงานสังสรรค์บ้างก็ได้ช่วงนี้นะ เงินน่ะมันจะหมดไปกับอะไรคะ การสังสรรค์ การเฉลิมฉลอง การเข้าสังคม งานขึ้นบ้านใหม่ งานรับปริญญา หรืองานที่เกี่ยวกับการยินดีต่างๆ ก็ถือว่าดีแหละ แต่เนาะ ภาษีสังคมอะ เปลืองตังค์นะคะ โชคลาภเด่นไหม เด่นสิ สิบเหรียญ อ่า สัญลักษณ์ของไพ่สิบถ้วยเนี่ย มันเป็นความหมายของความรวย โชคลาภมาจากอะไร บ้านไง บ้านไง ครอบครัวไง เลขวันเกิดคนในครอบครัวใครเกิดเดือนมกราคมเนี่ยซื้อสิ เนี่ย เลขใกล้ตัว เลขทะเบียนบ้าน ดูแลปัดกวาดนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในบ้านนะ เอามาเช็ด เอามาถู เอามาล้าง ปัดกวาดหิ้งพระ แล้วจะได้โชคได้ลาภ เพราะฉะนั้นเนี่ยความหมายโดยรวมดีมากๆนะ คือขอให้มีฟ้าหลังฝนที่สดใสอะ แล้วทำอะไรจะสำเร็จ แล้วไม่หัวเดียวกระเทียมลีบด้วย มีทีม มีคนช่วยนะคะ เสริมดวงสำหรับชาวราศีมังกร ใครอยากได้ไว้บูชาเอง หรือใครอยากได้เป็นของขวัญปีใหม่เซตนี้นะคะ สามพระอรหันต์บันดาลโชคลาภ พระศิวลี พระอุปคุต พระสังกัจจาย เน้นนะคะ สามพระอรหันต์ที่ได้รับการยกย่องจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ใครอยากมีของขวัญปีใหม่ไปฝากเพื่อนฝูงครอบครัวก็สามารถสั่งได้ ชุดนี้ สองร้อยสามสิบเก้า บาท ส่งฟรีไม่มีเก็บปลายทางนะคะ แถมฟรีที่ธูปปลดหนี้ เอาไปปลดหนี้กัน แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะ สนใจก็สั่งได้ อาจารย์รับดูดวงด้วยไพ่ยิปซีเริ่มต้นหนึ่งคำถาม สามสิบเก้า บาท ทักแชท Facebook ทักแชท TikTok ได้ทั้งหมดนะคะ ความรักใครที่กำลังจะแต่งงาน ขอแสดงความยินดีด้วย สัญลักษณ์ของไพ่แบบนี้ใครสักคนที่พร้อมจะอยู่กับเราไปจนวันตาย แล้วความหมายของไพ่สามถ้วยคืองานมงคลการเฉลิมฉลอง การได้พบเจอญาติผู้ใหญ่ การได้พูดคุยตกลง มีโอกาสได้ลั่นระฆังวิวาห์นะคะ สำหรับคนที่ยังไม่ได้แต่ง ส่วนคนที่แต่งกันแล้ว ช่วงนี้มันก็จะเป็นจังหวะ การพบปะญาติพี่น้อง การพบปะเพื่อนฝูงสังคมนะ รวมไปถึงการวางแผนอนาคต การมีลูกมีบุตร เพราะฉะนั้นส่วนส่วนรวมถือว่าดีนะ แต่มันจะมีข้อยกเว้นสำหรับคนมีคู่ที่ชอบกินเหล้าเข้าสังคม แล้วลันลามากไปทิ้งลูกทิ้งเมียไว้บ้าน อะไรอย่างนี้ก็อาจจะมีเรื่องนิดหน่อยกันนะคะ เคลียร์กันดีๆ เอาให้มันพอดีนะคะ อย่าเยอะเกินไปนะคะ กินเหล้าไม่เข้าบ้านก็เหนื่อยนะคะ ส่วนเรื่องของคนโสดแบบโสดสนิท คนโสดสนิทถ้าคิดจะมีคู่ จะมีคนดีๆเข้ามาเพื่อนฝูงแนะนำมาให้ หรือบางครั้งอาจจะได้คนที่อายุน้อยกว่าหน้าตาจิ้มริมตัวกระทัดรัดนะคะ ตัวกระทัดรัดรูปร่างกระทัดรัดสันทัดเลยทีเดียวแต่ส่วนใหญ่เป็นเด็กนะคะ อายุน้อยกว่าหรืออาจจะเป็นคนตัวเล็กก็ได้ สุขภาพโดยรวมไม่มีอะไรต้องกังวลนะคะ ถือว่ายังใช้ได้แต่ดื่มมากไปก็อย่าลืมนอนพักผ่อนและดื่มน้ำสะอาดให้เพียงพอด้วยนะคะ อย่าลืมบ้านเลขที่เลขที่เกี่ยวกันในบ้าน เลขเด่นของอาจารย์คือหนึ่งศูนย์สาม ทำบุญที่ส่งกุศลให้กับเจ้าที่เจ้าทางบ้าง ใครกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ขอให้รวยค่ะ สวัสดีค่ะ